สวัสดีครับมาพบกับลองทำกิน ครับผม EP นี้ก็เป็น EP ที่ 2 แล้วนะฮะซึ่ง EP นี้ตอนแรกผมก็คิดอยู่นานว่าผมจะทำอะไรดีวะเพราะมันมีเมนูที่ว่า คนอื่นเขาก็ทำมันเป็นเมนูที่แบบ มันไม่พิเศษเท่าไหร่นะฮะ ก็คิดไปคิดมานะทำอะไรดีวะทำอะไรดีเนาะ แต่ปรากฏว่าผมไปดูคลิปคลิปหนึ่งนะมันคลิปเก่าแล้วล่ะ ก็นานพอสมควรนะฮะ นั่นคือครัวคุณไข่ครับผม นะครับในช่อง The Scar X BNK นะครับไปติดตามกันด้วยนะครับผมโฆษณาให้เขาเฉยๆเลยนะฮะเพราะเราเป็นคนชื่นชอบอยู่แล้วนะฮะก็คือไปดูแล้วมันจะมีเทปหนึ่งนะที่เป็นคุณไข่เนี่ยเป็นครัวคุณไข่เนี่ยแต่ว่าพี่จีโน่เนี่ยนะฮะคือแกล้งคุณไข่ด้วยการเอาปลากระป๋องเอานู่นเอานี่เอานั่นเนี่ย มาชุบแป้งทอดให้คุณไข่ชุบแป้งทอดนะ แต่ว่าผมมันไปสะดุดอยู่อย่างหนึ่งก็คือปลากระป๋องนั่นแหละ
ปลากระป๋องชุบแป้งทอดปลากระป๋องชุบแป้งทอด
แล้วรู้สึกว่าเฮ้ย เขาบอกว่าเฮ้ยมันอร่อยมากเราก็อยากลองกินแต่ถ้าเกิดปลากระป๋องชุบแป้งทอดเฉยๆมันดูแปลกๆนะ ผมก็เลยว่าเฮ้ย ถ้างั้นเราลองทำเป็นยำดีไหม มันน่าจะแบบ feel good มันน่าจะเป็นแบบ feeling ที่ดีนะคือแบบว่าน้ำยำนะรสน้ำยำเจอกับแป้งกรอบๆเจอกับเนื้อปลานุ่มๆ เอ๊ะมันน่าจะโอเคว่ะ ก็เลยคิดว่า ลองทำดูเลยนะครับครับผมสำหรับลองทำกิน EP นี้ก็จะเป็นปลากระป๋องชุบแป้งทอดนะครับผม ไปทำกันเลยครับ ไป โอเคครับเราก็มาเริ่มทำปลากระป๋องชุบแป้งทอดกันเลยเริ่มจากนี่ครับเตรียมวัตถุดิบก่อนมีปลากระป๋องต้นหอมผักชีนะฮะไว้โรยหน้านะครับผักชีใบเลื่อยนะครับขาดไม่ได้เลยครับมะนาวแล้วก็ หอมแดงนะครับผมมีแป้งชุบทอดนะฮะ ใช้ห่อเดียวก็พอหรอกเพราะว่าเราใช้ปลากระป๋องแค่อันเดียวนะเราแค่อยากจะทดลองทำกินดูนะครับเราก็ทำการ แกะปลากระป๋องก่อนแต่ว่าเราอาจจะแยกน้ำนะเพราะว่าเราจะเอาปลากระป๋องไปทอด เราก็จะแยกน้ำมายำซะก่อนนะครับ โอเคงั้นเรามาปรุงน้ำก่อนแล้วกันนะ ใส่ น้ำปลาลงไป ประมาณนี้พอ คือปลากระป๋องเนี่ยเราจะทอดหลังสุดเลยนะครับเพราะว่าเราจะทำมะนาวยำกันก่อนนะทำน้ำยำก่อน เพราะว่าถ้าเกิดเราทำปลากระป๋องทอดก่อนเนี่ยเวลาเราทำน้ำยำออกมาแล้วพอไปชุบปลากระป๋องเนี่ยมันรู้สึกว่าปลากระป๋องมันจะไม่กรอบนะ ขอลองชิมกันนะ โอ้ใช่ ใส่น้ำปลาเพิ่มอีกหน่อย ช้อนนี้ก็พอ มะนาวอีกหน่อยก็แล้วกัน ใช้ได้ละเปรี้ยวละ พริกครับลืมบอกไป มีกลิ่นพริกหน่อยนะ สำหรับผมเนี่ยผมชอบแบบกินไปเลยนะก็เลยจะหั่นเล็กๆไว้นะครับแบบเล็กๆบางๆจะได้กินง่ายๆนะ ถ้าแบบหั่นใหญ่ไปมันไปเจอแบบเป็นชิ้นใหญ่แล้วมันจะเคี้ยวแต่พริกนะ มันจะไม่ได้รสอย่างอื่นเลยก็เลยหั่นชิ้นเล็กๆ แต่จริงปลากระป๋องชุบแป้งทอดเนี่ยผมก็ไม่เคยทำมาก่อนเหมือนกันนะแต่ว่ามันไม่น่าจะยากมากนะก็น่าจะเหมือนกุ้งชุบแป้งทอดจริงไหม น่าจะประมาณนั้นนะน่าจะเป็นประมาณนั้น หน้าตาดูดีละ แล้วก็ใส่หอม โอเคครับได้หอมมาแล้วนะฮะเราก็จะมา หั่นหอม คือจริงๆมันแบบหอมอะสมชื่อมันเลยคือหอมแบบมันไม่ได้หอมแบบหอมมากแบบหอมอย่างนั้นนะ มันหอมแบบเป็นเอกลักษณ์ของมันอะ ผมชอบหมดเลยทั้งหอมแดงหอม ใหญ่หอมหัวใหญ่หอมต้นหอมอะไรเงี้ยผมชอบมากเลยนะแต่ติดปัญหาอยู่อย่างเดียวเลยคือ แม่งแสบตา ถ้ามันไม่แสบตานะจะเป็นอะไรที่แบบ perfect มากๆเลย แล้วหลังคาก็ใสแสบเลยทีนี้ แล้วตอนนี้ฝนมันใกล้จะตกแล้วนะฮะ อบเลยตอนนี้กำลังอบเลย เทปนี้น่าจะไม่ยาวเหมือนกับเทปไอ้นั้นนะเทปอะไรวะเทป คนแล้วก็คนก่อนนะคนให้แบบมันซึมซึมอะไรเงี้ย ส่วนต้นหอมผักชีเนี่ยเราหั่นไปก่อนเดี๋ยวเราโรยที่หลัง นะครับ คือต้นหอมผักชีเนี่ยเราจะแยกไว้ก่อนนะหั่นผักชีไปเรื่อยก่อนนะ คือพระเอกเนี่ยเราอยู่ที่ตัวปลากระป๋องที่มันชุบแป้งทอดหนาๆฟูๆกรอบๆนะโดนกับน้ำยำ ไอ้นกเวน โดนกับน้ำยำนะมันจะอร่อยมากๆเลยเราได้ของเรามาแล้วนะ โอเคเรียบร้อยครับ เราก็ได้แล้วนะครับ สำหรับเครื่องโรยหน้าของเรานะครับ แยกไว้ก่อน โอเคครับเราก็มาละเราได้ถ้วย2ถ้วยนะ ถามว่าทำไมต้องได้ถ้วย2ถ้วยเป็นอย่างนี้ครับอีกอันนึงเนี่ยเราใส่ผงชุบอีกอันนึงเราจะเป็นผง ผสมน้ำนะเพื่อที่จะแบบชุบให้มันฟูๆนะฮะอันนี้ใส่เยอะๆหน่อยนะเพราะเราต้องการให้มัน ฟูๆทั่วๆนะฮะ อันนี้ก็ใส่ไปนิดหนึ่งแล้วกัน ตอนนี้แค่ชุบอะ นี่หมดเลย โอเคนะครับส่วนในนี้ไม่ทำอะไรมากครับก็แค่ มันเป็นชุบอยู่แล้วนะปล่อยมัน อันนี้คือมันต้องเราต้องผสมน้ำนะ เป็นน้ำเย็นนะครับผมตามสูตร คือสูตรที่ดูจากคุณไข่เนี่ยคือเราจะไม่ใช้สูตรนั้นนะเราแค่แบบ ถึงว่าเอ้ยเอาลองชุบแป้งทอดแล้วลองมาเยอะใส่เยอะไป ใส่น้ำเยอะไป คุยเพลิน ตายตาย ใส่น้ำเยอะไปอ่ะตายแล้ว ลองเราเดี๋ยวแบบเดนน้ำออกก่อนใส่น้ำเยอะไปประมาณนี้น่าจะโอเค น่าจะได้อยู่นะ นะฮะคือของคุณไข่เนี่ยเราจะมีแบบชุบขนมปังชุบอะไรใช่ไหมของเราเนี่ยชุบแป้งหนาๆเหนียวๆแล้วลงทอดเลย ไม่มีขนมปังนะเพราะเราต้องการแบบความฟูๆหนาๆของแป้งนะคนละสูตรกันแต่แค่ดึงมาเป็นตัวอย่างใช่ว่าคุณไข่นี่น่าลองว่ะนะครับก็ขอขอบคุณคุณไข่ด้วยนะครับที่มอบความเฮ้ย ไม่ต้องอันนี้ต้องบอกว่าขอบคุณพี่จิโน่นะที่แกล้งคุณไข่วันนั้นนะครับผม นะก็เป็นความคิดที่ดีฮะแล้วก็ได้สร้างเมนูใหม่ขึ้นมาให้มันเอ้ยน่าแจ่มน่าลองอะไรเงี้ย ประมาณนี้นะครับ น่าจะอร่อยนะผมว่านะ แล้วก็ใส่นี่ด้วยครับผงปรุง มันจะมีขายนะครับว่าเขียนว่าผงหมักทอดกรอบมันก็เหมือนปรุงรสอะไร ใส่ไปนิดเดียวนะเพราะเราไม่ต้องการให้มันเค็มมากนะ แล้วก็นี่ครับสูตรเดิมของผมนะชอบพริกไทยนะครับผม เพิ่มความหอม แป้งโคตรหอมอ่ะ แป้งผสมได้ที่แล้วนะครับ เห็นไหม ดูเนื้อมัน นี่ไงสวยมากเนื้อเนียนนะฮะ ครับผมเราก็เอาปลากระป๋องของเรานะครับลงไปเลย ชุบแป้งทอดไปเลยคลุกนะครับคลุก ก่อนคลุกเนี่ยเดี๋ยวผมจะเตรียมน้ำมันก่อนนะ โอเคฮะเตรียมน้ำมันเรียบร้อยครับนี่ฮะน้ำมันก็ประมาณนี้พอนะไม่ต้องเยอะคือ ทอดในหม้ออ่ะอย่างถ้าเราใส่กระทะเนี่ยกระทะมันใหญ่ไงกว่าน้ำมันมันจะท่วมเนี่ย มันค่อนข้างที่จะนานนะเปิดไฟกลางนะครับ นี่ครับแล้วก็เตรียมด้วยนะครับคือเวลาเราทอดเสร็จปุ๊บเราจะช้อนมาใส่นี่เลยมันจะได้ง่ายๆครับ โอเคแล้วก็คลุกเลยนะฮะ คลุกไปก่อน คลุกไปนะฮะเพราะว่าปลาด้วยความว่ามันชุ่มซอสอยู่แล้วมันก็จะคลุกยากหน่อยนะ เดี๋ยวพอปลามันชุ่มซอสมันก็จะคลุกยากหน่อย และซอสมันก็จะมาติดที่มือเรานะครับ มันก็จะคลุกยากหน่อยนะใครที่มีถุงมือก็ใส่ถุงมือนะฮะแต่กันมือเปิด แต่ผมลืมใส่ ไม่ใช่ว่าไม่อยากไม่ใช่ว่าไม่อยากป้องกันนะลืมใส่ บอกตรงๆว่าลืมใส่ คือคลุกชุบๆไปเลยนะ โปะให้แน่นๆเลยหนาๆแน่นๆเลยแล้วก็นี่ครับลงมาชุบ ต้องใส่ถุงมือจริงฮะ เพราะคือตอนนี้คือมันเหนียวเป็นก้อนๆติดกันแล้วเห็นไหม ที่จริงเราคลุกให้หมดเลยก็ได้นี่หว่าแล้วค่อยไปชุบในนู้นเอาเนาะ ชุบๆอันนี้จะชิ้นเล็กหน่อยนะจะง่ายหน่อยถ้าชิ้นใหญ่ๆก็โปะเยอะหน่อย นะแต่ชิ้นเล็กแม่งน่ากินว่ะ เมื่อกี้เผลอไปปิดแก๊สนะน้ำมันมันเลยนี่หมดเลยนะ น้ำมันมันเลยเย็นเลยไม่เป็นไรครับเราก็ชุบอันนี้ฮะชุบหนาๆเลย ตรงนี้ชุบไปชุบไปชุบไป นี่เป็นไงโหดูโคตรหนา อย่างกับปลาไม่ใช่อย่างกับไก่ทอด ผมไม่รู้ว่าทุกคนเห็นหรือเปล่านะแต่ว่า มุมกล้องผมได้แค่นี้จริงๆนะเพราะว่ามันไม่ใช่กระทะเหมือนกับ EP แรกอ่ะมันเป็นแบบหม้อเล็กๆนะฮะ ชิ้นแรกที่เราจะลงนะมันฟูฟ่อง ยองใหญ่เลยลงเลย ลงไปเลย ลงไปสอง ตัวที่สองลงไปแล้วเหลือแต่ตัวที่สามครับ ตัวที่สามลงไปแล้วโอ้เดี๋ยวมันติดกระทะนะเอ้ยเดี๋ยวมันติดหม้อนะ ต้นหม้อนั่นไงว่าแล้ว โอ้เมื่อกี้ผมเอาโอ้โห เราลืมไปเลยครับว่าเฮ้ยเป็นเทมปุระเลยว่ะ เนี่ย หน้าตาดูดีนะ โอเคฮะ ได้ละเหลืองๆแล้วเหลืองเริ่มไหม้แล้ว ครับเดี๋ยวเราก็จะหยิบเขาขึ้นมานะครับพักให้สะเด็ดน้ำมันนะครับผม หน้าตาไม่เป็นมิตรเลยป่ะ โอ้ยกระเด็นใส่หน้าผมอีก ระวังนะฮะน้ำมันกระเด็นใส่หน้าถามว่ามันร้อนไหมก็ร้อนแหละ นี่ครับผม ถึงนัดโอ้โหเฮียชิ้นนี้นี่อุบาทสัตว์อะ อุบาทจังเลย แต่รับรองมั่นใจในความกรอบความอร่อย เดี๋ยวเราพักสะเด็ดน้ำมันสักครู่นะ เดี๋ยวเราจะมาทำยำต่อ โอเคครับ เราก็มาสู่ขั้นตอนการจัดจานแล้วนะครับ เพราะว่านี่ก็เราได้ทอดเสร็จแล้วนะครับไงดูน่ากินไหมดูน่ากินนะสะดุดไปไหนเนี่ย กรอบจัด นะคือจานเนี่ย ถ้าใครสังเกตนะ จะเป็น EP ที่แล้วเลยนะครับ คือผมไม่มีจานขอใช้มือเลยแล้วกันนะ แล้วก็เอาอันดูดีออกข้างนอก อันที่ไม่ดูไม่ดีก็ไปข้างใน นี่เห็นไหม พยายามจัดจานหน่อย ผมชิมคนเดียวนะ ผมใช้มือได้นะครับ นี่เนี่ย นะ ดูโอเคไหม แล้วก็นี่เลยครับ ราดด้วยนี่น้ำยำของเรานะครับ ขอชิมน้ำยำก่อน โอ้โห โอ้ ต้องอย่างนี้ฮะปลากระป๋องต้องอย่างนี้ครับ นี่ครับแล้วก็ราดไปเลยครับ นี่ค่อยๆราดไป ถ้ามุมกล้องไม่ได้ก็ขออภัยด้วยนะ เพราะว่าที่จริงมันต้องมาถ่ายตรงผมเนี่ย ถ่ายตรงหน้าผมเนี่ย แต่นี่คือ มันไม่ให้อ่ะ มุมกล้องมันมีอันเดียวอะไม่มีมุมกล้องอื่นอ่ะ แล้วก็โรยหน้าด้วยผักชีของเรานะครับผม โรยหน้าด้วยผักชีต้นหอม มันจะเยอะไปด้วยนะ ผักชีฝรั่งกูอยู่ไหนเนี่ย โรยไป ตอนแรกสวยนะ ตอนนี้เริ่มขี้เหร่แล้ว ผักเยอะจัด โอเคโรยนิดเดียวพอ ออกนี่เอาคืนบ้าง รู้สึกจะเยอะไปนะผัก โอเคครับผม ปลากระป๋องชุบแป้งทอด เสร็จพร้อมรับประทานครับผม ไปชิมกันเลย ตะดา และนี่แหละครับ คือปลากระป๋องชุบแป้งทอดนะฮะ เราจะได้ชิมกันสักทีนะฮะ ถ้าได้ยินเสียงนกก็ขออภัยนะครับ นกว่าเราไม่หยุดเลย แต่น้ำยำโดนผมมากนะ คือน้ำยำไม่ต้องห่วงเพราะผมปรุงเองมันโดนปากผมอยู่แล้วโดนใจอยู่แล้วโดนปาก เราจะลองชิมปลากระป๋องนะครับ คือน้ำยำเนี่ยว่ามันน้อยไปหน่อย นี่ผม ยังไง เดี๋ยวลองชิมดูก่อนนะ โอ้โห นั่นคือ feeling ใหม่มาก คือผมพูดว่า คือผมจะบอกว่าแม่งอร่อยมาก กินแบบเปล่าๆก็อร่อย กินแบบถ้ามีข้าวผมว่า แจ่ม คือเนื้อปลากระป๋องมันนุ่มอยู่แล้วใช่ไหม พอกัดไปเนี่ย เราเจอน้ำยำเปรี้ยวๆเผ็ดๆเนี่ยนะ เค็มๆนิดๆเนี่ย โดนใจเลยนะ แล้วก็กัดไปกับแป้งกรอบๆ ซึ่งมันชุ่มไปด้วยน้ำยำอ่ะ แม่งอร่อยมาก แล้วก็เจอเนื้อปลากระป๋องนุ่มๆนะ คือแบบ สุดตีนอ่ะ ใช้คำอะไรไม่ได้จริงสุดตีนจริง ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวจะหยุดไม่ได้นะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะ ก็ ขอฝากรายการอื่นของทางช่องด้วยนะครับเอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ See you
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ